เอาละท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ เราก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะผมนะที่นั่งบนไหล่ผมนี่เลยนะท่านผู้ชม อ่าเจ้าตัวเจ้าเจ้าตัวนี้นะผมนะก็ มีชื่อว่าอ่าไม่ผมขอเลือก เรียกชื่อตามอ่าที่ All Star ตั้งให้เลยนะผมนะเพราะผมไม่รู้นะครับผม ว่าตัวนี้มาจากอนิเมะเรื่องอะไรหรือว่าชื่ออะไรนะผมนะผมขอเรียกว่า ที พี แล้วกันนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เลเวลยี่สิบแล้วนะครับท่านผู้ชมโอเคเจ้าตัวนี้นะครับผมนะถ้าใส่ไปนะผมนะก็จะมี เอฟเฟกต์ตรงนี้นะผมนะเป็นไฟออกมาข้างหลังด้วยนะผมนะส่วนวิธีหานะท่านผู้ชมก็ สามารถหาได้อะจากแคปซูล lucky นะท่านผู้ชมก็จะอยู่ตรงนี้นะผมนะเจ้าตัว ที พี นะผมนะก็จะอยู่อ่ะก็จะ โอกาสออกเป็นสีแดงนะครับผมท่านผู้ชมโอกาสออกก็ซึ่งยากมากเลยนะครับสี่ทับร้อยนะครับผมนะ โอเคเราก็จะไปรีวิวกันเลยนะครับผมโอเค โอเคมาครับท่านผู้ชมสำหรับอ่าเจ้าตัว ที พี นะครับท่านผู้ชมก็ อ่าใช้ตังค์ ในการวางห้าร้อยนะครับท่านผู้ชมโอเคก็เป็นตัวยืนพื้นด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคก็เจ้าตัว ที พี ก็จะหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม โอเคก็ เป็นวง เอ แอล อี แบบนี้นะครับผมนะสำหรับการวางขั้นแรกนะครับผมนะ damage นะครับผมนะ ขั้นแรกนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมระยะอยู่ที่ สามสิบนะครับท่านผู้ชมวิต่อการโจมตีก็ตีแปดวินะครับท่านผู้ชมโอเค เราลองอ่าเรียกมอนมาดูนะครับผมนะท่านผู้ชมว่าเจ้าตัว ที พี นะครับผมนะจะ ที่เป็นเอฟเฟกต์อย่างไรนะครับผม โอเค damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมนะต้นเกมนะครับผมเราจะมาดูท่ากันเลยนะครับผม เฮ้ย เป็นการอะไรอ่ะท่านผู้ชม คล้ายๆแบบ warp มาแล้วก็ต่อยหรือเปล่าท่านผู้ชม โอเค เป็น อ่า นี่นะครับผมนะเป็นการ warp มาแล้วก็ต่อยหรือเปล่าท่านผู้ชมน่าจะใช่นะครับผมนะโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมนะบวกแค่ damage นะครับผมนะบวก damage มาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับท่านผู้ชมโอเคอัพไปเลย damage ก็ จะเป็น สองพัน เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชมระยะก็เหมือนเดิมนะผมกับวิต่อการโจมตีก็แปดวิเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมไม่มีท่าใหม่นะครับ โอเค damage เอ้ยไม่ใช่อัพขั้นต่อไปนะครับท่านผู้ชมใช้ตังค์อยู่ที่เก้าร้อยนะครับผมนะบวกแค่ damage เหมือนเดิมนะครับผม อ่า damage ก็จะบวกมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชมโอเคอัพไปเลย ก็เมื่อกี้ก็มีท่าเดิมนะครับผมนะ damage ก็จะเป็น สี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง นะครับผมท่านผู้ชม โอเคอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับท่านผู้ชม โอเค damage ก็จะบวกมาอีก หนึ่งพันหกร้อยหก นะครับท่านผู้ชมมีท่าใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเควงอ่า เอ อี ตรงนี้นะครับผมนะก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับผมท่านผู้ชมโอเคเราก็จะมาดูท่าใหม่กันเลยนะครับผมนะ โอเควง เอ อี ก็กว้างกว่าเดิม ถือว่าใช้ตังค์อัพไม่เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอเค อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะท่านผู้ชม คล้ายๆแบบว่า ฮะ คล้ายๆแบบว่าเป็นการวาร์ปมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ หินกระจายหรือเปล่าท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับท่านผู้ชม โอเค นี่นะท่านผู้ชมอุ้ย เป็นการวาร์ปมาตรงนี้วาร์ปขึ้นแล้วก็ต่อยแล้วพื้น ก็กระจายเอ้ย ใช่แล้วท่านผู้ชม โอเค อัพขั้นต่อไปนะท่านผู้ชมใช้ตังค์อยู่ที่เก้าร้อยนะท่านผู้ชม damage บวกมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับผมท่านผู้ชมโอเคอัพไปเลย damage ก็จะเป็น เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะครับผมท่านผู้ชมระยะกับวิต่อการโจมตีก็ไม่ได้บวกเหมือนเดิมหรือลบเหมือนเดิมนะครับผมท่านผู้ชม โอเคอัพขั้นต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมก็ ใช้ตังค์อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผมท่านผู้ชม อ่า damage บวกมาอีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมมีท่าใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ตัวนี้เป็น วงแบบฟูฟู เอ อี แล้วนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย จะโกงเกินไปวะนี่โอเคเราก็มาดูท่าใหม่กันเลยนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ฟู เอ อี เฮ้ยมันจะโกงเกินไปหรือเปล่าตัวนี้ damage หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่น โอเค ฟู เอ อี ซะด้วย เดี๋ยวลองเรียกมอนมาเยอะเฮ้ย เฮ้ย เป็นการอะไรอ่ะท่านผู้ชม คล้ายๆแบบ นี่ไงเป็น เปลี่ยนร่างหรือเปล่าท่านผู้ชม เปลี่ยนร่างมัน เมื่อกี้เปลี่ยนร่างเป็นตัวดำๆแล้วก็ มีเอฟเฟกต์คล้ายๆกรงเล็บนะครับผมท่านผู้ชม โอเคมาดูอีกรอบนะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วก็มีอ่าคล้ายๆวงอะไรสีแดงๆ แล้วก็มี คล้ายๆกรงเล็บหรือเปล่าท่านผู้ชม อันนี้ก็ โอเคครับท่านผู้ชม อ่า อัพขั้นต่อไปนะครับผมนะ ใช้ตังค์อยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เพิ่มแค่ damage นะครับผมนะ damage เพิ่มมาอีก สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับท่านผู้ชม โอเค อัพไป damage ก็จะเพิ่มเป็น เอ้ย damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับผมท่านผู้ชม ไม่มีท่าใหม่นะครับผมนะ เมื่อกี้ก็ท่าเดิมเลยนะท่านผู้ชม อัพขั้นต่อไปนะ ใช้ตังค์อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ นะท่านผู้ชม damage เพิ่มมาอีก อ่า สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับท่านผู้ชม อัพไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เจ้า อ่า ตัว ที พี ก็ อัพ max แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค damage ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับท่านผู้ชม ระยะก็ไม่บวกไม่เพิ่มนะฮะ ตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะท่านผู้ชม เอ่อ เมื่อกี้มีท่าใหม่หรือเปล่าท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมลืมดูนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวขออัพใหม่นะครับท่านผู้ชม โอเค ก็ไม่มีท่าใหม่นะครับผมนะ สำหรับเจ้า อ่า ตัว ที พี นะครับผมนะ ก็ อ่า อัพในการอัพ อ่า เลเวล max นะครับผมนะ ก็ต้องอัพเจ็ดขั้นนะครับผมนะ ตังก็ถือว่าใช้ไม่เยอะเลยนะครับผมนะ แล้วก็เป็น Full เอ แอล อี ด้วยนะครับผมนะ ถ้าเอามาวางแบบนี้น่า น่าจะได้เปรียบมากเลยนะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับผมนะ ถ้ามอนวิ่งมาแบบนี้นะครับผมนะ โค้งมาแบบนี้นะ เจ้าตัวนี้ก็จะตีแบบเต็มนี้เลยนะท่านผู้ชม ถือว่าโกงมากเลยนะครับผมนะ ท่าก็เป็นท่าเดิมนะผมนะ โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ชอบตัวนี้หรือไม่ชอบนะครับผมนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย